แก้ว แม่ค้าสาวออนไลน์เงินล้านที่ใครๆต่างชื่นชม วันดีคืนดี เธอได้รับกล่องพัสดุสามกล่อง ที่เปลี่ยนชีวิตเธอทันที จากแม่ค้าออนไลน์เงินล้านกลายเป็นผีไลฟ์สด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ หลอน radio รายการวิทยุที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกลี้ลับ ผีวิญญาณ และประสบการณ์เหนือจริง คืนนี้ขอนำเสนอเรื่อง กล่องพัสดุสามกล่องเปลี่ยนชีวิตเธอ จากแม่ค้าออนไลน์เงินล้าน กลายเป็นผีไลฟ์สด แก้ว อายุ ยี่สิบสอง ปี สาวสวยไฟแรง เจ้าของเพจขายเครื่องสำอางที่ดังสุดขีดในโลกโซเชียล ยอดขายพุ่งเป็นแสนต่อวัน ไลฟ์สดทีไรมีคนดูนับหมื่น เธอพูดเก่ง มี character ชัด และตอบแชทไวราวกับมืออาชีพ แฟนคลับต่างยกให้เธอเป็นแม่ค้าออนไลน์เงินล้าน ที่เริ่มจากศูนย์และทำสำเร็จด้วยตัวคนเดียว แก้วไม่เคยมีต้นทุนอะไรค่ะ ทุกอย่างเรียนรู้เองหมด อย่าคิดแค่เรื่องกำไร เราต้องจริงใจกับลูกค้าก่อน เธอพูดอย่างภาคภูมิใจทุกครั้งที่มีสื่อมาสัมภาษณ์ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือ เรื่องของเพื่อนที่ชื่อต่าย ก่อนจะโด่งดังขายของร่ำรวยขณะนี้ แก้วเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง นั่นก็คือต่าย คือเพื่อนที่เคยร่วมไลฟ์ขายของกับแก้วตั้งแต่วันแรก ต่ายเป็นผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดา สวมแว่นตาหน้าตาดูเฉยๆ ไม่น่าสนใจ พูดไม่ค่อยเก่ง พูดติดติดขัดขัด แต่ข้อดีของต่ายคือเธอเป็นคนคิดแผนการตลาดที่เก่งมาก ไอเดียการขาย เทคนิคเรียกลูกค้า วิธีพูด การเล่นมุก แม้แต่สคริปต์ของแก้ว ทั้งหมดนั้นคือต่ายเขียนให้ทั้งหมด สองสาวเพื่อนซี้แก้วกับต่ายสัญญาว่าจะทำธุรกิจไปด้วยกัน จะเป็น partner กันไปตลอด จะรวยไปด้วยกัน ไม่มีวันทิ้งกัน เพราะเชื่อในแก้วที่ไลฟ์ขายของเก่งมากๆ ต่ายจึงลงทุนล่วงหน้า ซื้อสต็อกสินค้านับล้านบาท ที่นำเงินก็มาจากเงินเก็บของตัวเอง แล้วก็เงินบำนาญก้อนสุดท้ายของแม่เธอที่เพิ่งเสียไป แก้วขายเก่ง แก้วต้องขายหมดแน่ๆ ต่ายไม่ห่วงเลย นี่ต่ายสั่งสินค้ามาเตรียมไว้ให้แล้วนะ เธอยิ้มให้กำลังใจเพื่อน แม้ตัวเองจะเหนื่อยมากจากการเตรียมทุกอย่างให้แก้ว เธอเริ่มไอแห้งๆอยู่หลายวันจนเสียงแทบไม่มี จนต้องให้แก้วไลฟ์ขายของคนเดียว หลังจากไลฟ์คนเดียวไม่กี่ครั้ง แก้วก็เริ่มสังเกตว่าถ้าไลฟ์คนเดียว ยอดขายจะดีกว่า คนดูชมแต่เธอคนเดียว ลูกค้าชอบเธอมากกว่า แก้วนอนคิดทั้งคืนว่า ถ้าเธอขายคนเดียว เธอจะได้กำไรเต็มๆ ไม่เห็นจำเป็นต้องแบ่งใคร ไม่เห็นจำเป็นต้องมีอีกคนหนึ่งเลย แค่ไม่ถึงเดือนที่ผ่านมา ต่ายก็สอนเธอทุกอย่างแล้ว ตอนนี้เธอทำทุกอย่างเป็นหมดแล้ว และแล้ววันหนึ่ง แก้วก็หายไป ไม่บอกกล่าว ไม่ร่ำลา ไม่อธิบาย ต่ายพยายามโทรหา ไลน์หา แก้วก็ไม่ตอบ หนักๆเข้า แก้วก็เปลี่ยนเบอร์ ติดต่อไม่ได้ทุกช่องทาง ไม่นานนัก ต่ายก็เห็นแก้วเปิดเพจใหม่ในแพลตฟอร์มที่เคยขายของด้วยกัน แก้วลุยขายของลำพัง ปล่อยให้ต่ายจมอยู่กับหนี้ก้อนใหญ่ที่ไม่มีทางออก ต่ายเริ่มป่วยหนักขึ้น ในช่วงเวลาที่แก้วไลฟ์สดอวดเงินอวดยอดขาย ต่ายอยู่ในห้องเช่ามืดๆ ไอไม่หยุด บางคืนไอจนมีเลือดไหลออกมาจากปาก เปื้อนผ้าห่มเป็นดวงแดงๆไปทั่วผืน คนไข้เป็นวัณโรคระยะลุกลาม ร่างกายคนไข้ดูอ่อนแอมากนะครับ น่าจะมาจากความเครียดด้วย นอนไม่พอ กินไม่เป็นเวลา แล้วก็มาหาหมอช้าเหลือเกินนะครับ หมอวินิจฉัยหลังจากเธอล้มในห้องน้ำกลางดึกคืนหนึ่ง เธอไม่มีเงินพอจ่ายค่ารักษา หนำซ้ำไม่มีคนดูแล เธอนอนอยู่ในห้องเช่ากับกล่องสินค้ากองโตที่ไม่มีวันขายได้ และนามบัตรของแก้วที่เธอเก็บไว้ใต้หมอน วันที่ต่ายนอนตายอย่างเดียวดาย เธอมีหนี้นับล้าน ร่างกายทรุดโทรม ความหวังที่ถูกหักหลัง ข้างเตียงคือกล่องพัสดุที่เธอเตรียมไว้ส่งให้ใครบางคน สามกล่อง มีรายละเอียดฝากคนส่งไว้ว่าให้ส่งวันไหนบ้าง หนึ่งสัปดาห์ต่อมา แก้วเพิ่งเห็นว่ามีกล่องพัสดุแปลกๆวางที่หน้าบ้านเธอ หลังจากไลฟ์สดขายของเสร็จตอนค่ำ แก้วเดินไปหยิบพัสดุกล่องนั้นเข้ามาในบ้าน มันเป็นกล่องสีน้ำตาลซีดๆ มีกลิ่นอับๆ ขอบกล่องมีคราบคล้ายสนิมหรือเลือดแห้งๆเกาะอยู่ มือของแก้วเย็นเฉียบตั้งแต่ยังไม่เปิดกล่อง เธอหันซ้ายและขวามองไปทางรั้วหน้าบ้าน รู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่จากความมืด พอเปิดกล่องออก เธอผงะถอยหลังแทบชนกำแพง ข้าง ในคือเส้นผมหยิกยาวกำเป็นก้อน กับผ้าเช็ดหน้าผืนเก่าๆที่เปื้อนเลือดสีคล้ำ กลิ่นคาวบางอย่างพุ่งขึ้นมาโดยทันที ราวกับมีใครเพิ่งเอาเลือดสดๆหยดใส่ลงไป เธอรีบปิดฝากล่องแทบไม่ทัน ใจสั่นเต้นแรงด้วยความกลัว อีกใจหนึ่งก็นึกโมโห แก้วโทรไปตามเบอร์ผู้ส่งพัสดุบนกล่อง แต่ก็ไม่มีใครรับสาย เธอพยายามคิดเข้าข้างตัวเอง อาจมีคนส่งผิด หรือไม่ก็แกล้งเล่น หรืออาจมีคนอิจฉาที่เธอขายของดี แต่ในใจลึกๆ เธอเริ่มกังวลว่า มันอาจไม่ใช่เรื่องล้อเล่น สามวันต่อมา ตอนค่ำที่ฝนตกพรำๆ เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นพร้อมพัสดุกล่องใหม่วางไว้ที่ประตูรั้ว แก้วลังเลอยู่นานว่าจะหยิบมันเข้าบ้านดีไหม คราวนี้ กล่องหนักกว่าเดิม แต่ไม่มีชื่อผู้ส่ง พอเปิดออกมา เธอแทบจะโยนกล่องทิ้งทันที ในกล่องพัสดุมีเส้นผมจำนวนมาก มัดเป็นกระจุกจนน่ากลัว ผ้าเช็ดหน้าลวดลายคล้ายของเดิม เปื้อนเลือดแห้งคล้ำเป็นวง และครั้งนี้มีกลิ่นเหม็นเน่าลอยมากับกลิ่นเลือด แก้วเอามือปิดปาก พยายามกลั้นอาเจียน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เธอเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เรียกชื่อเธอดังอยู่ใกล้ๆ แก้ว แก้ว เธอหันไปทั่วบ้าน แต่ไม่มีใคร แก้วตัวเย็นเยือก ใจเต้นรัว เธอโยนกล่องทิ้งในถังขยะแล้วรีบเข้าบ้าน คืนนั้นแก้วเปิดไฟทุกดวงในบ้าน ตอนดึก มีเพื่อนคนหนึ่งโทรมาเล่าให้เธอฟังว่า เออเออ รู้ยัง ไอ้ต่ายมันตายแล้วนะ น่าสงสารมากเลย มีคนไปเจอมาในห้องเช่า คนข้างห้องบอกได้ยินเสียงไอตลอดคืน ตอนคนเปิดเข้าไปก็บอกกลิ่นเลือดคาวคุ้งนะ มีเลือดเป็นดวงๆเต็มผ้าปูที่นอนไปหมด เออ แล้วเพื่อนๆยังลือว่า ไอ้ต่ายมันบ้าหรือเปล่าวะ มันเอาเงินไปซื้อเครื่องสำอางเต็มห้องไปหมดเลย ขายก็ไม่ได้ แปลกแท้ๆ แก้วฟังแล้วถึงกับใจสั่น คืนนั้นแก้วนั่งพนมมือสวดมนต์ทั้งคืน เธอเริ่มนอนไม่หลับ เริ่มละเมอถึงเพื่อนเก่าที่เธอเคยลืมไปแล้ว หลังจากหายไปสองคืน แก้วกลับมาไลฟ์สดอีกครั้ง แต่แล้วก็มีคอมเมนต์ลึกลับปรากฏขึ้น ได้กล่องแล้วใช่ไหม เธอตกใจมาก ที่ได้อ่านข้อความนี้ แก้วสังเกตเห็นว่าเหมือนมีเงาสะท้อนร่างใครคนหนึ่งที่มุมกล้องข้างหลังเธอ เธอหันกวับไปทันทีใจเต้นแรงมากแต่ก็ไม่เห็นมีใคร เสียงแชทจากลูกค้าดังขึ้นรัวๆแต่แก้วกลับไม่ได้ยินเสียงพิมพ์จากใครเลย ได้ยินเสียงเพียงเสียงไอแห้งๆดังลอดเข้ามาในไลฟ์สดของเธอทั้งที่เธออยู่คนเดียว เธอปิดไลฟ์กลางคัน และร้องไห้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี รุ่งเช้า มีคนมาส่งกล่องพัสดุ แก้วแทบไม่กล้ารับและเปิดดู แต่เห็นชื่อผู้ส่งเป็นหอพักแห่งหนึ่ง ในกล่องนั้นมีกล่องเล็กอีกใบ ด้านหน้ามีกระดาษเขียนไว้ว่า สวัสดีครับผมเป็นเจ้าของห้องเช่า ผู้เช่าชื่อต่ายฝากผมส่งกล่องพัสดุนี้มาให้คุณครับ ผมไม่รู้สำคัญยังไงก็เลยส่งตามที่เขาขอร้องไว้ ตอนนี้ต่ายก็เสียชีวิตแล้วนะครับ งานศพจัดเรียบร้อยไปแล้วไม่มีใครไปเผาศพเธอเลย เพราะเธอก็ไม่มีเพื่อนแล้วก็ไม่มีญาติเลยสักคน แก้วแข็งใจเปิดกล่องใบสุดท้ายด้วยมือสั่นเทา ข้างในไม่มีอะไรเลย เว้นแต่นามบัตรของเธอเอง ที่มีคราบเลือดเปื้อนอยู่ และด้านหลังเขียนว่า ขอให้เธอโชคดีแล้วเจอกันเร็วๆนี้นะ ตั้งแต่นั้น แก้วก็ปิดร้านไลฟ์ออนไลน์ หายจากโลกออนไลน์ไปจนคนแทบจะลืมเธอ แต่บางคนบอกว่าเคยเห็นไลฟ์สดจากเพจเก่าที่ชื่อแก้วเมคอัพปรากฏขึ้นกลางดึก แต่ในไลฟ์นั้นไม่มีคนพูดไม่มีสินค้า ไม่มีเสียงแชท มีเพียงเงาผู้หญิงที่ยืนมองกล้องนิ่งๆอยู่ในความมืด เป็นคุณ คุณจะซื้อสินค้านั้นไหมหรือจะหนีไปตอนนี้ เบื้องหลังความสำเร็จของใครบางคนก็อาจจะแลกมาด้วยชีวิตของใครอีกคนหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเวรกรรมก็จะทำหน้าที่ของมันเองนะคะ คืนนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปจากหลอน radio คืนนี้ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรายการของเรา ขอให้นอนหลับฝันดีก่อนนอนอย่าลืมมองรอบห้องให้ดี เพราะบางที คุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียวสวัสดีค่ะชาวหลอน